ข้างล่างก็สิเป็นแม่น้ำเนาะ โอ้ย มักวิวคักจ้ะ อากาศกำลังดี ต้นไม้ใหญ่
ที่รัก
บรรยากาศข้างหลังจ้ะ บุ้ยบรรยากาศงามคักจ้ะ บรรยากาศจังสิเนาะจ้ะ เพิ่นว่าแถวนี้มีหมูป่าพร้อมได้จ้ะ หมูป่า ใช่ไหมแดน หมูป่าเหรอ
Wild boar. They're like, yeah, same. ม่วงหมูแต่ว่า อยู่
อยู่ป่า
อยู่ jungle.
ไปต่อกันเลยจ้าย่างไปเรื่อยๆนะจ๊ะกว้างคักกว่าสิย่างอ้อมจ้ะ ย่างชิวๆจ้ะวันหยุดแบบนี้ อากาศดีดีใจอยู่นี่ต้นไม้หลาย เย็นสบายหลายเนาะจ้ะแต่ว่าก็ สถานที่ตรงนี้มันก็งามเนาะจ้ะบรรยากาศดีดี สาวอุดรมาเทื่อแรกเนาะจ้ะนี่ มาเทื่อแรกบ่เคยมาเลยจ้ะ บ่รู้ว่าสิไปย่างไสบัดนี้หนุ่มอิงแลนด์ก็เลย หาหม่อง พามาย่างเนาะจ้ะ หนุ่มอิงแลนด์เพิ่นก็พายเป้พุ่นเด้จ้ะ แนวกินอยู่ในกระเป๋า นั่นอะไรอ่ะ สะพาน
Dam.
จ้ะ
To stop water.
เออ
The water.
อ๋อ ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆอ่างเก็บน้ำเนาะจ้ะ คันเป็นบ้านเราเพิ่นก็เอิ้นแบบเขื่อนจั่งซี้เนาะจ้ะ เขื่อนเก็บน้ำ โอ้ใหญ่อยู่เดะจ้ะ ข้างเทิงก็สิเป็นสะพานย่างขึ้นไปเบิ่งวิวเนาะจ้ะ นี่ก็สิเป็นสะพานเขื่อนนะจ๊ะ ป๊าดวิวงามคักจ้ะ เป็นสะพานเนาะจ้ะ เป็นหม้องกั้นเขื่อนเนาะจ้ะนี่ วิวข้างหลังนะจ๊ะ ไปสาวอุดรสิพาขึ้นไปตรงนี้แล้วก็ชมวิวข้างล่างเป็นจั่งใดเนาะจ๊ะ โอ้ยข้างล่าง
มาอยากดูด้วย
ใหญ่คักจ้ะ ตรงนี้เป็นหม้องเก็บเนาะจ้ะ หม้องกั้นน้ำ ตรงนี้ก็สิเป็นตรงกั้นเนาะจ้ะ กั้นน้ำ เพิ่นก็สิปล่อยออกไปบ่หลายเนาะจ้ะตรงนี้ วิวเนาะจ้ะ ก็สิเป็นป่า ส่วนทางนี้ก็สิเป็นตรงเก็บน้ำเนาะจ้ะนี่จ้ะก็สิเป็นตรงเขื่อน ตรงเก็บน้ำเนาะจ้ะ ย่างต่อจ้ะ ไหน
ที่รักเดินช้าช้า
<laughs> เดินเร็วไม่ได้เหนื่อย โอ้ สาวอุดรต้องย่างขึ้นโน่นจ้ะ เมื่อยเมื่อย เบิ่ง เบิ่งจ้ะ พูดอะทูมิงแล่นย่างขึ้นไปแล้ว โอ้ย ย่างขึ้นโน่นจ้ะทุกคน โอ้ยเมื่อยเมื่อย
Bridge over there.
อืม
That's where we start, near where we start. We just have to go up. It's not far.
ตรงเขื่อนกันบัดนี้ก็สิย่างอ้อมนะจ๊ะ ย่างอ้อมไปตรงจอดรถจ้ะ บุ้ยงามคักจ้ะ ย่างลงมาตรงริมหนองจ้ะ ริมเขื่อนเห็นบ่จ้ะตรงกันเขื่อนใหญ่ๆ เห็นบ่จ้ะตรงกันเขื่อน ตรงริมหนองจ้ะนี่ ริมเขื่อน พูนนะ น้องมากับไปเล่นน้ำจ้ะ ป๊าดเขื่อนกว้างคักจ้ะ กว้างกว้าง
อยากไปว่ายน้ำมากเลย
ไปเลยโอ๊กไปเลยไปว่ายน้ำ มักคักได้จ้ะเล่นน้ำ มาก็ได้ เรือเพิ่นมาหาปลาเนาะจ้ะ ตรงปล่อยน้ำจ้ะ
ไปพลอย สไลเดอร์
<laughs> ไปแม่แดนลงไปแม่
ไป
ไปลงไป สไลเดอร์ จ้ะ ฮ้อนแล้วจ้ะบัดนี้ ถอดเสื้อแขนยาวแล้วจ้ะฮ้อน ย่างไปย่างมากลัวสิอ้อมจ้ะตอนแรกนึกว่ามันสิแบบ ไกลๆจังซี่เนาะจ้ะมันแบบแม่น้ำมันยาวยาวยาวไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ กลัวสิย่างอ้อมบัดนี้โอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตนจ้ะฮ้อนแฮง ฮ้อนแล้วจ้ะเมื่อย โอ้ย โอ้ย ที่เฮาสิย่างไปอันย่างอ้อมได้เนาะจ้ะตรงนี้กะกลัวสิย่างมาฮอดตรงนี้เนาะจ้ะเบิ่งน้ำผ่านตรงนี้ พักให้หมากินน้ำก่อนจ้ะ โอ้กลัวสิย่างมาฮอดตรงข้ามเนาะจ้ะไกลคักจ้ะ <laughs> สาวอุดรกับเมื่อยคักจ้ะเบิ่งถอดหมวกถอดเสื้อออก เมื่อยฟาดนะ จักเฮ็ดหยังจ้ะดอกบางใหญ่พุ่นนะ
ยังไง
เฮ็ดอิหยังวุ กินบ่ได้ดอกจ้ะคุณ เฮ็ดดอกบางใหญ่ ดอกมันบาน
เฮ็ด เฮ็ดยังได้
กินไม่ได้หรอก
เนาะ เนาะกิน พูน่ะ
อิหยังก็นะ
พูน่ะเนาะเนาะกิน
นกกิน
อืม
นกตายแล้ว
คิดว่ากินได้
แม่บี้นกตาย
ไม่ใช่ ไม่กิน
ฝรั่งนี่ก็มักเถียงเนาะ กินเค้กจ้าทุกคน คัพเค้ก แครอทจ้ะแครอทเค้ก ก่อนนะ คักขนาดจ้ะ
แซ่บแซ่บ อืม
นุ่มเนาะ เฮ็ดเองจ้ะ เฮ็ดหมู่บ้าน ม้าก็อยาก ข้าวมานะ มาจะกินข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวมากิน หิวข้าว
เรียกอย่างเดียว
<laughs> ที่มาขี่ข้านเก็บไปหยังหิวข้าวเนาะ ซ้อนไม่เอา หมาก็อยากนะ
Eric, sit down. หิวข้าวแล้ว
หิวข้าว หิวข้าวไหม หมากำลังมา มีคนยางมาอยู่จ้ะ นึกว่าสิบ่มีคนยางได้จ้ะแถวนี้ <laughs> You want to eat in my mouth?
Eric, come here. Come here.
สักคำเดี๋ยวจ้าทุกคน สาวอุดรกะย่างอ้อมมาแล้วเนาะจ้ะใกล้สิฮอดหม้องจอดรถแล้วจ้ะ พากัน
No, no.
พากันย่างอ้อมมาเนาะจ้ะ ฝั่งตรงข้ามที่สาวอุดรถ่ายอยู่นี่ก็สิเป็นตรงไอ้จุดเริ่มต้นที่ย่างอ้อมมาเนาะจ้ะ ไกลคักจ้ะ คันผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับสาวอุดรหนุ่มอิงแลนด์ได้เด้อจ้าบัดนี้สาวอุดรกะสิย่างไปตรงจอดรถแล้วเนาะจ้า สาวอุดรกะ ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า ไปแล้วจ้าคลิปนี้ บ๊ายบาย